กทม จัดทีมเร่งตรวจค้นหาเชิงรุกดาวกระจายใน หก ชุมชนกลุ่มเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง พร้อมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ป้องกันการแพร่ระบาดนางศิลปสวย ระวีแสงสูรย์ปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ที่แพร่กระจายเป็นวงกว้าง กรุงเทพมหานครร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้จัดทีมลงพื้นที่เสี่ยงเพื่อตรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกหาผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า Active Case เอฟ ไอ เอ็น ดี ไอ เอ็น จี หรือ เอ ซี เอฟ ด้วยการ เอส ดับเบิลยู เอ บี รวมทั้งจัดทีมพิเศษเฉพาะกิจลงพื้นที่ดาวกระจายใน หก กลุ่มเขต ตั้งแต่ขณะนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ โดยมีเป้าหมายคัดกรองประชาชนกลุ่มเสี่ยงให้ได้ สามพัน คนต่อวัน ดังนี้กลุ่มเขตกรุงเทพเหนือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ กลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออก สวนเจ็ดสิบพรรษามีนบุรี เขตมีนบุรี กลุ่มเขตกรุงเทพกลาง สนามกีฬาห้วยขวางเขตห้วยขวางกลุ่มเขตกรุงเทพใต้ ใต้ทางด่วนพระรามสาม เขตยานนาวากลุ่มเขตกรุงธนเหนือ สวนสาธารณะใต้สะพานพระรามแปด เขตบางพลัดและกลุ่มเขตกรุงธนใต้ เดอะมอลล์บางแคเขตบางแค ปัจจุบันอัตราการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่ในระดับสูงโดยส่วนใหญ่พบในชุมชนที่มีประชากรหนาแน่น เช่น ชุมชนคลองเตยเขตคลองเตยชุมชนบ่อนไก่ เขตปทุมวันชุมชนบ้านขิงและเดอะมอลล์ เขตบางแคซึ่งกรุงเทพมหานครได้เข้าดำเนินการเร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงในชุมชน พร้อมทั้งฉีดวัคซีนเป็นกรณีฉุกเฉินเพื่อป้องกันกลุ่มเสี่ยงเป็นอัตราลดการเจ็บป่วยและเสียชีวิต
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารดีๆจากไทยบ้านนิว ขอบคุณค่ะ